ชิตาเป็นไรอ่ะ
เฟิร์สเฟิร์สนักบอลนักบอลนักบอลทางนี้ทางนี้
ผู้ชายอ่ะพี่นู่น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 ซูมซูมเลย
นี่ทางนี้ ไหน
โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ดีมากเลย งานดีมากเลย โอ้ยลงมาตั้งคันรถเลยพี่เออ มาให้หมดเลยหนูพร้อมคนเดียวเลย จริง พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
นู่นนู่นนู่นมีหลายคนมีหลายคน
โอ้ยเสื้อขาวอ่ะ
ไหนท่าไหนท่าไหนเวลาเจอผู้ชาย
ขาเปรี้ย ขาอ่อนแรงเลยอ่ะ อุ้ยพี่งานดีมากเลยอ่ะ จักรู จักรู
เราเป็นนกเขาชวา
จักรู จักรู จักรู
โอ้โห
จักรู